Go. Student Book 1. Unit 6. Outdoors. Page 52. Let's learn more. A. Learn the words. Number 1. In. Number 2. On. Number 3. Under. Number 4. By. Page 52. B. Ask and Answer. Where's the bat? It's on the table. Where are the balls? They're under the table. Number 1. Where's the bat? It's on the table. Number 2. Where's the bicycle? It's by the tree. Number three. Where's the kite? It's in the tree. Number four. Where are the balls? They're under the table. Number five. Where are the yo-yos? They're on the table. Page 52 drum track Where's the bat? It's on the table. Where are the balls? They're under the table. Where is? Where's? Where's the bat? It's on the table. Where's the bicycle? It's by the tree where's the kite it's in the tree where are the balls they're under the table where are the yo-yos they're on the table page 53 c Listen and sing. Where are the bugs? Where are the bugs? They're on the flowers. Where are the flowers? They're by the tree. Where's the tree? It's in the puddle. Where's the puddle? It's under the tree. Where are the bugs? They're on the flowers. Where are the flowers? They're by the tree. Where's the tree? It's in the puddle. Where's the puddle? It's under the tree. Page 53. D. Listen and do. Number 1. Put the baseball on the table. Number 2. Put the bat by the baseball. Number 3. Put the baseball in the bag. Number four. Put the bag under the tree. 56. Let's review. Units five and six. A. Listen and check. Number one. What is it? It's a yo yo. Number two. Put the baseball by the bat. Number three. There is one tree. Number four. How many flowers are there? There are five flowers. Number five. Where's the bug? It's on the bag. Number six. Where's the bat? It's under the table. Number seven. Ride a bicycle. Number eight. Put the book in the bag. ให้นักเรียนทุกคนนะคะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่55าสิบหาค่ะพอเปิดเสร็จแล้วนะคะมาดูข้อ a read and write นะคะเขาให้นักเรียนอ่านแล้วก็ให้นักเรียนเขียนประโยคลงไปให้ถูกต้องนะคะอะ่ก่อนอื่นเราจะมาดูในบล็อกสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างประโยคแรกค่ะ where are the flowers เขาบอกว่าอะไรคะดอกไม้อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะอ่าแล้วนักเรียนดูดีๆนะคะว่าเราจะเอาไปใส่ประโยคให้ตรงกับรูปภาพยังไงน,นะคะอ่าดูคำต่อไปนะคะเขาบอกว่า how many flowers are there นะคะมีดอกไม้กี่ดอกนะคะอ่าคำต่อไป what this is i s ตรงนี้นะคะให้นักเรียนใช้ลิสอเขียนไปเลยนะคะอันนี้เขาจะเฉลยให้เราแล้วนะคะเขาจะมีคำว่า is a is a short pencil is a short pencil นะคะมาให้เรานะคะแล้วก็ให้เราเติมแต่อันนี้เขาเติมให้เราแล้วนะคะให้เราใช้ลิสอเขียนตามทับไปเลยค่ะทับเติมไปเลยนะคะ,ะ,คะอันแรกเขาก็จะเอาคำว่าอะไรไปคะ w h a t uses ต่อไปอ่าข้อที่สองค่ะเขาบอกว่าเขาตอบอว่าอะไรคะ There are five flowers ใช่ไหมคะ There are five flowers เราจะเอาคำว่าอะไรมาใส่คะ is in the bag ใช่ไหมคะมันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะอ่ามันอยู่ในกระเป๋าแล้วเราจะเอาคำไหนคะที่เกี่ยวกับ book มันอยู่ในกระเป๋าก็ใช้คำว่า where the book ใช่ไหมคะ where the book อ่าใส่เข้าไปเลย ต่อไปเรามาดูข้อที่4นะคะข้อที่4ดูรูปภาพนะคะมีอะไรมีต้นไม้กับมีดอกไม้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรคะ day next to the T ใช่ไหมคะ J next to the T นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะว่าความอยู่ข้าง เป็นบอกใช่ไหมคะันคือกล่องเล็กใช่ไหมคะ,ะทีนี้นะคะเราดูหน้าต่อไปอ่าดูหน้าต่อไปนะคะจะมีคำว,ว่าอะไรบ้างคะอินอินคืออะไรคะอินคือข้างในอ n อนคือข้างบน อันอรน under คือข้างล่างนะคะหรือใต้นั่นนะคะต่อไปบายบายคือข้างๆ้างนะคะ,ะนักเรียนดูข้อแรกน,นะคะข้อวนันนักเรียนดูรูปแมวสิคะรูปแมวมันอยู่ยังไงแมวมันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะก็ต้องเป็นอะไรคะ the cat is in the bag ใช่ไหมคะ นักเรียนใช้ดินสอนะคะเขียนตามเส้นทับเส้นไปเลยนะคะอ่าต่อไปข้อที่2อ่านักเรียนดูนะคะว่าแมวอยู่ตรงไหนแมวอยู่บนกระเป๋าใช่ไหมคะแล้วเราจะใส่คำว่าอะไรไปคะ The cat <case> is อะไรคะ Is is on is on back นะคะอ่าต่อไปดู number three แมวอยู่ตรงไหนคะเราจะใส่คำว่าอะไร เดอแคอสข้างๆคืออะไรคะบายเด ด <Back. S 2> มข้อที่สีค่ะแมวอยู่ใต้กระเป๋าใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรคะ นะคะเป็นนัมเบนะคะอ่าดูข้อแรกค่ะเขาบอกว่าอะไรคะข้อแรกเขาบอกว่า how many p e s e s are there เขาถามถึงจิ๊กซอว์มีจิ๊กซอว์กี่อันใช่ไหมคะอ่าอันนี้เขาตอบอะไรคะ คลาวใช่ไหมคะต้องมฆคลาวไม่ใชคลาวอ่าแจ้งนะคะเขาถามว่า ต่อไป number t r e e number t r e อันนี้คืออะไรคะ d อ d o อลคือตุ๊ก,กตานะัก mm hmm. เรียนสังเกตนะคะว่าตุ๊กตามีกี่ตัวเขาถามว่า how many dolls ah e r e นะคะตอบอะไรคะ There's one door นะคะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่4นะคะเขาพูดถึงอะไรคะพาโดคือหลุมใช่ไหมคะคือโบข้อนี้นะคะคือ how many p a d o are there นะคะอ่าข้อนี้ตอบอะไรคะ there are four p a d o ก็คือว่ามีหลุมเท่าไหร่คะสี่หลุมนะคะเอสีบอ่บ่อมีบอ่อสีบอ่บ่อนะคะค่ะวันนี้นะคะครูก็ฝากไว้สองหน้านะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ